สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสมองสุบานครับผม <laughs> พ่อกับพ่อใหญ่ชายคือเก่าคนผู้น้อย แต่ว่าตัวใหญ่เอ้ยคนผู้ใหญ่แต่ว่าตัวน้อย <laughs> เว้าผิดเว้าผิด <laughs> มื้อนี้กับบุญพเวทบัน กอน้องทุ่มน้องห้างเขาเนาะ บุญพเวท3 บาท ก็ เลยได้มา มีโอกาสมาสังสรรค์กับ FC เพิ่นอยู่บันกอห้างครับผม FC แลม เสียแลมกับเสียแท่นครับผม แต่ว่าเพิ่นกินอิ่มแล้วล่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าพี่ชายจัดโหลดมาสั่น คณะกองยาวกำลังมา
อืม
เอ้า มาพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูซอยจุครับผม
บ่ตอน
ได้เนื้อ สดๆมาจากร้าน
จอหันละจอหันละ
เนื้อสดๆมาจากร้านเฮียตุ๋ยกับเจ๊ค่ำครับผมกับแจ่วข้นๆครับผมแจ่วเบียร์แจ่วบีแจ่วเพียใส่เพียครับผม รถกองยาวเพิ่นกลับมา เพิ่นสิมาแห่กองยาวว่าสันแห่กองยาวบุญพเวทครับผม
แน่ไม่ใช่หรอ
มาเอาบุญพเวทน้ำกันครับ
เนี่ย
มื้อนี้บุญพเวท
เราไปใส่ละ
เขาถามหางานบวชไผบวช
มึงไปขี่น้ำคนเราไป มอไซค์ไปขี่ไป
ครับผมมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับผม
เขาถามหางานบวชผู้ใด
โดนๆจัดเทื่อนึง โดนอีหลีจนพ่อใหญ่ชายลืมแล้วครับผม
ขี่เราไปไหม
ก็ขออภัยพี่น้องผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อครับเด้อมื้อ
อันนี้ของยาวบ้าน
ของเฮานี่
นี้ขออนุญาตครับผม
บ่ถามหางานกองบวชว่าสันจะไปหางานกองบวชไผบวช
มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง เห็นพ่อใหญ่ชายกินคำน้อยบ่เป็นดอก
เอาคนละคนเลย
นี่จัดคำใหญ่ไปโหลดพูดอ่ะ
คนละงานแล้ว คนละงาน
ถามหางานกองบวชได้เดี๋ยวนี้ไผบวชบาดนี้
บ่มีผู้ใดบวชแล้ว
เจ้าจ้างให้นางกองเหย้าบ่
เออ
ไม่ให้กับป้านี่บ่
เออ
ให้คอยพ่อน้ำในเด้อ
เจ้าสิไปได้
จ้ะ
สุดยอดครับพี่น้อง
บอกให้ว่านี่แม่
แต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตด้วยครับเด้อขออนุญาตแก้ข้าวครับ
เราละครไปเดินตัวมาขี่มอไซค์น้ำไปนี่แหม่
ก็เป็นน้ำ ลดภาวะโลกร้อนครับผมแก้ข้าวแก้ข้าวมาพี่น้อง
โอ้ย มาแห่ผาเบียดมาแห่อันกองต้นเงินให้เขาเป็นบ่มึงบอกเขาไปแห่มาแห่ต้นเงินบ่หรือแห่กองบวช
มาแห่ต้นเงินบ่ได้เกี่ยวกับกองบวชเลย
บ่แม่นหมายถึงว่าตอนโทรไปสั่งเขาคือว่ากองบวชหรือมันคนละงานบ่ไปถามเขาเบิ่งกันน่ะอันนั้นกองยาว
บ่แม่น
เออ
คืออยู่นี่ว่าซั่น
กินย่ำได้คือเก่า
เออไป
มาพี่น้องแซ่บต่อบัด อันนี้เป็น30 กีบเป็นเอียงเกาะเขาเอิ้นผักลิ้ว
ไปก่อนจอดในหนังเงินบ่แรง
โอ้โดนๆกิน คุยข้ามบางไงคุยแจ้วข้ามบางไงครับผม
กองยาวเดียวนี่ล่ะ
นี่พี่น้อง
บวชแม่มันไป
แซ่บแซ่บ สุดยอดพี่น้อง
ง่าย
แบบนี้จัดข้ามหน่อยบ่เป็นละครับบาดนี้ บ่เกรงใจเด้อพี่น้องบาดนี้ ขออนุญาต เศร้าเกรงใจว่าหันตอนเกรงใจบาดนี้เศร้าเกรงใจแล้วครับผม <laughs> จัดหนักจัดหนัก
เอา ไปดูได้สองยูทูบ ตัวนี้ใส่ผ้าว่ามีเดี๋ยวมี
ผมตายบ่เอาเรื่อง นี่แซ่บสุดยอด ฝีมือเสี่ยแหลม เอฟซีกอห้างเฮาจัดให้ครับผม อันนี้เป็นตับ ตับหวาน ตับหวาน สดๆครับ นี่พี่น้อง โอ้ ขออภัยมื้อนี้ผักบ่ได้เตรียม <laughs> ฟ้าวกะลุบปุ๊บปั๊บ ผักเลยบ่ได้ อันนี้ผักพ่อใหญ่ชายก็บ่ค่อยเน้นปานใดดอกครับผม เอียงก็เขาเอิ้น เนื้อกับ 30 กีบ กับผ้าขี้ริ้วใส่กันครับผม คันแทนา นี่ครับ
กลับมานี่สิไปไสเดี๋ยวนี้ ไปพุ่นไสเขาให้มาจอด ยับมาจอดหน้าบ้านข่อยนี้ครับ ไปยืนถ่าอยู่นี่แม่ พี่กายไปไสเดี๋ยวนี้
ฝูงบินต่ำ
หลายแท้
โอ้ ฝูงบินต่ำมา มาพี่น้อง ฝูงบินต่ำหลาย
บอกว่าเราไปพุ่นแล้วก็ขี่หนีตัว
โอ้
เพราะว่ามึงบอกเราว่าไปพุ่น ไปพุ่นแล้วก็
แจ่วพริกผง ใส่เพี้ย ใส่ดี
สดอยู่แล้วมึงก็บอกให้ยับแต่มันมา
สุดยอดครับผม
เราตัดได้คลิปเรานั่น แต่ส่วนเราก็ตัดออกได้
แต่ว่าอยู่นี่ บักพริกอยู่นี่ก็เผ็ดพอแฮงแล้วพี่น้อง อันบักพริกกะเหรี่ยงม้วนนี่ขอลาซะก่อน
<laughs>
ยอมซะก่อน อันนี้ยอมซะก่อน
ทีหลังไปใส่งานบวชพ่อมันใส่
มื้อนี้ขออนุญาตกินเนื้อ ข้าวก็บ่ทันได้ ข้าวก็บ่ทันใส่ไปดอกพี่น้อง กินเนื้อซะก่อนมื้อนี้ ใส่แต่เนื้อ
ตอนนี้
นี่ครับ
มองยากเป็นป่า
บอกให้จอดนี่แม่ โอ้ย
กองยาวเพิ่นสิไปบุญ วนไปวนมาอยู่นี่ สงสัยหลงทาง โอ้ เผ็ดแล้วพี่น้อง
จอดนี้
จอดนี้ เพิ่นกำลังไลฟ์สดอันนั้นกิน อันนั้น อันยูทูบเพิ่นอยู่นั่น ข่อยเลยบอกว่าให้เจ้าเลื่อนมาจอดนี้นะ เจ้าล่วงมาถึงบ้าน
ว่าแม่นนี่เลยมันก็ฮู้จัก ว่าแม่นไปขับหน้ารถซื่อ
กองยาวหลงทางพี่น้อง คณะกองยาวหลงทาง โอ้ เผ็ดอะไรบาดนี่ ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดกระดิ่งครับผมกดละครั้งละเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนะครับผม คลิปหน้าที่พาพี่พาน้องเฮ็ดแนวใดก็จังค่อยว่ากันมื้อนี้กินซอยจุก่อนครับผม กินจุกินจุ โอ้บักพริกเผ็ดได้ใจ เนื้อสดๆมันละแซ่บพี่น้อง หอม หอมเป็นเอกลักษณ์ของเนื้อล่ะ เนื้อสดๆก็เป็นเอกลักษณ์ของมันครับผมถ้าเราเอาไปเฮ็ดสุกก็ไปอีกแบบนึง ลองกินแบบนี้ลองเบิ่ง ที่เห็นคนอื่นกินหลายแท้อยากนำครับผม กองเหย้าเพิ่นกำลังขนอุปกรณ์เพิ่นลงบ่จักกองจักสิ่งสาบอิหยังล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิทำการแห่ครับผม มามาพี่น้องตอนนี้เขา ใส่ก่อนกำลังแซ่บ <laughs> กำลังแซ่บเบรกบ่อยู่ล่ะ บ่มีเบรกบ่มีเบรก
กูยาวไปนั่นแหละ
เดี๋ยวทำนี่พี่น้อง โอ้ แซ่บอีหลี โดนโดนโดนจนลืมพุ่นละพ่อใหญ่ชายจังได้กินแนวนี้ พอมากินบาดนี้โอ้ แซ่บพุ่นล่ะ นี่ครับพี่น้อง ผมจำ กวางย่างเพิ่นก็สิ เริ่มทำการพี่น้องคำสุดท้ายครับผม เพื่อพี่เพื่อน้อง เบิดเกลี้ยงอะไรพี่น้อง ขอเนี่ยเลี่ยมมือแล้วครับมันแสบ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องเบิดสมองสุวรรณครับผมกิริยาท่าทางกันได้บ่สุภาพก็ขออภัยพี่น้องเด้อครับเด้อขอบคุณทุกๆการติดตามครับสวัสดีครับ